ข้อที่สองต้องเคลียร์ให้เขาฟังลิงก์ ถูกไหมครับเคลียร์ให้เขาฟังลิงก์ นะครับลิงก์ดียังไงครับ ต่อให้ผมชื่นใจหน่อยครับ ต่อให้ผมชื่นใจหน่อย พวกเรารู้ไหม ถ้าเขาเข้าประชุมอย่างเดียวนะ บางทีอ่ะสามสี่เดือนอ่ะ สามสี่เดือนนะ เพิ่งอยากเบรก แต่คุณรู้ไหมสมมตินะ เขาฟังนะไปเจ็ดแปดแพ็คนะเผื่ออาทิตย์หน้าอยากเบรกละ ลิงก์ดีไหมดีมากเลยอ่ะ เรียกว่าเคลียร์ทุกอย่างให้เราหมดเลย ถูกไหมเคลียร์ทุกอย่างให้เราหมดเลยมันทำให้เขาเหมือนกับ เหมือนกับง่ายอ่ะมันทำให้เขาเหมือนกับ เออผมใช้คำว่าไงดีมันทำให้เขาเหมือนกับเออเข้าใจเรื่อง basic ทั้งหมด เลยอ่ะแล้วมันทำให้เขา เอ่อ รู้ว่าต้องทำยังไง รู้ว่าต้องเรียนรู้ยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยการเคลียร์ให้คนคนการเคลียร์ให้คนฟังลิงก์เนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ นะเพราะเขาจะได้วิธีคิดที่ถูกต้องนะแล้วเขาจะรู้ว่าเขาต้องปฏิบัติตัวยังไงที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จได้จริงไหมจริงไหมเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องพูดทุกอย่างลงลิงก์ครับ นะเวลาเราเคลียร์ความคิดนะครับเปิดใจเขานั่งคุยกับเขานะเราคุยอะไรกับเขาก็ตามนะครับ งงไหมฮะเวลาเราคุยกับเขาอะ ถ้าเขาเห็นด้วยกับเรานะคุณพูดคุณต้องบอกให้เขาอะถ้าเห็นด้วยให้ไปฟังลิงก์ นะสมมุติวันนี้เรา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 เล่าสไลด์เก้าสไลด์เขาฟังใช่ไหมครับแล้วเขาก็แล้วเขาก็เออ แบบว่าเหมือนกับ อยากทำเพื่อแม่ฟังฟังเสร็จแล้วฟังแบบ amway วัสดุแล้วเขาแบบเฮ้ย เขาเขารู้สึกมันเป็นโอกาสที่ดีในชีวิตเขานะที่เขาจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตแล้วเขาก็อยากจะแบบเอ่อให้แม่เขา เหมือนกับไม่ต้องทำงานแล้วอ่ะยกตัวอย่างเช่นสมมติ ง่ายๆเลยครับบอกเขาเลยว่า นะครับถ้าเขาอยากทำเพื่อแม่ให้ไปฟังลิงก์ พูดทุกอย่างลงลิงก์ นะแล้วผมบอกเลยนะผมจะบอกเขาเลยว่าลิงก์เนี่ยเป็นวิธีการทำธุรกิจที่ง่ายที่สุดละเรื่อง basic ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในลิงก์หมด สิบห้าแพ็คเนี่ยมันอยู่ในลิงก์หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาฟังจบสิบห้าแพ็คแทบจะทำธุรกิจเป็นแล้ว คือ มันโดยอัตโนมัติเลยแล้วมันประหยัดเวลาเขาไหมล่ะประหยัดเวลายังไงไม่งั้นเราก็ต้องเจอกันทุกวันเพื่อมานั่งสอน ถูกไหมประหยัดทั้งเวลาประหยัดทุกอย่างเลยไม่งั้นเขาก็สามารถที่จะฟังเวลาเดินทางก็ได้ฟังเวลาไหนก็ได้แล้วมันทำให้ถ้าฟังครบสิบห้าแพ็คเนี่ย เขาเข้าใจ แทบจะทุกเรื่องแล้วอะ เนี่ย เรื่องเบสิกทั้งหมดเข้าใจหมด แล้วมันประหยัดเวลาในลักษณะที่สองก็คือ เวลาเขามีเพื่อนที่อยากทำธุรกิจก็ทำแบบเดียวกันก็บอกให้เพื่อนเนี่ย ฟังลิงก์ เข้าใจผมไหมครับเออถ้าเพื่อนเพื่อนเขาฟังสิบห้าแพ็คเขาทำงานง่ายไหมฮะ ประหยัดเวลาเขาไหมถ้าเขามีสักพันคนแล้วทุกคนเอาลิงก์ไปฟังเอง เรียกว่ายังไม่ทันยังไม่ทันอะไรด้วยเลยคือแทบจะเข้าใจหมดทุกอย่างแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นการทำงานที่ฉลาดไหม เขาเห็นด้วยแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เขาจะไม่มีวันทำให้คนอื่นฟังลิงก์ได้ถ้าเขาไม่ฟัง ใช่ไหมล่ะเขาต้องฟังก่อนเพราะเขาต้องรู้สึกดีก่อนดิเขาถึงจะบอกคนอื่นดีได้อ่ะ เหมือนนิทานที่เคยฟังอ่ะเราเคยฟังป่ะ เคยฟังนิทานป่ะที่มีคนบ้าเอาเอาหูแนบกำแพงอ่ะ นะหมอเดินผ่านหมายหมายถึงในโรงพยาบาลโรงพยาบาลประสาทนะเข้าใจไหมโรงพยาบาลประสาทที่ คนบ้าหูแนบกำแพงอ่ะ ถูกไหมฮะหมอเดินผ่านก็ยังเอาหูแนบกำแพงตอนเช้าก็ยังเอาหูแนบกำแพงกลับมาตอนเย็นก็เอาหูแนบกำแพงผมเล่าคร่าวๆนะ ก็เลยแบบงงว่าทำไมคนไข้เอาหูแนบกำแพงตลอดเวลาครับหมอก็เลยสุดท้ายก็เอาหูไปแนบกำแพงอยากรู้ว่าว่ามันมีเสียงอะไรทำไมเขาฟังมาตั้งแต่เช้านะก็ หันไปถาม คนไข้ว่าเอ้ยไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย นะคนบ้าคนนั้นก็เลยตอบหมอบอกว่า เออผมฟังมาตั้งแต่เช้าแล้วก็ยังไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย <laughs> คือเข้าใจว่าคุณต้องพูดอ่ะ บอกเขาอ่ะ จนเขาฟัง เทคนิคไม่มีอะไรเลยก็คือก็บอกไปอ่ะบอกไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะฟังอ่ะ นี่คือเทคนิคที่สำคัญที่สุดนะก็เคลียร์ความคิดให้เขาฟังลิงก์นะครับไม่ว่าอะไรก็ตามนะเขาจะตื่นเต้นนะทุกครั้งเวลาเราจัด House Meeting เนี่ยเราก็จัดจัดด้วยความตื่นเต้นนะครับ ก่อนลุกไป บอกให้ฟังลิงก์พูดทุกอย่างลงลงลิงก์หมด นะครับแล้วช่วยบอกเขาด้วยนะว่า เอ่อสมมุติว่าลิงก์เอ่อลิงก์แต่ละแพ็คเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมลิงก์ลิงก์แต่ละแพ็คมันไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราก็ต้องบอกเขาด้วยว่าเขาฟังลิงก์นี้มาเนี่ย เพื่อที่ว่าเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ย เวลาเรามาพูดวิธีการเนี่ย เขาจะได้เข้าใจมากขึ้น คือเขาเขาจะได้รู้ไงว่าเขาต้องฟังมาเพราะมันสำคัญต่อคราวหน้า หลายคนอาจจะบอกว่าแล้วมันสำคัญจริงเหรอพี่คุณลองดูได้นะ ถ้าเกิด คนที่คุณไปคุยเรื่องซิกวีคด้วยคนที่คุณไปคุยเรื่องธุรกิจด้วยเข้าด้วยอะไรก็ตามแต่นะคอลลาเจน อีสปริง <laughs> เข้าด้วยอีสปริงเหรอไม่รู้มึงไง <laughs> เข้าด้วยมินิ เข้าด้วยอะไรมันก็เข้าเหอะนะ เข้าด้วยอะไรก็ตามนะ คุณลองนึกไปนึกดูนะ แล้ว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 สุดท้ายนะถ้าครั้งถัดมาก่อนที่คุณจะเล่าเรื่องธุรกิจให้เขาฟังเนี่ยถ้าเขาฟังลิงก์มานะผมบอกเลย คุณจะคุยง่ายมาก จริงแต่ถ้าเขาไม่ฟังลิงก์มานะคุณจะคุยโคตรเหนื่อย เหนื่อยอย่าบอกใครดังนั้นนะบอกเขาเลยว่า ฟังมาเดี๋ยวเนื้อหาคราวหน้าเนี่ย จะได้เข้าใจง่ายขึ้น พอเขาเข้าใจว่าต้องต้องต้องดูมาก่อน ถึงจะเข้าถึงจะได้เข้าใจเนื้อหาคราวหน้าง่ายขึ้นเขาใช้ความสำคัญในการดูไหมครับ เขาใช้ความสำคัญในการดูไหม แต่แต่เรายังไปดุนะอย่าไปดุอย่าไปสั่งเขานะเราก็แค่บอกเขาว่าเฮ้ยมันสำคัญกับเนื้อหาคราวหน้านะให้ดูมานะครับผมก็พูดแค่นี้แหละ คือคือเข้าใจไหมบางทีอ่ะเราเราไปไปพยายามนึกถึงคำคมนึกถึงเรื่องเล่าดีๆแต่บางทีอ่ะ มันก็ซิมเพิลแค่นี้แหละก็คือแค่บอกเขาว่ามันจำเป็นต่อเนื้อหาคราวหน้าดูมันนะ <laughs> แล้วก็ดูละเข้าใจว่าเออบางทีบางทีเขาไม่เข้าใจว่ามันมันสำคัญไง เขาก็แค่ฟังคุณแล้วเออคุณก็พูดดีคุณก็พูดแล้วก็เออเออเออประทับใจที่คุณประทับใจในข้อมูลที่คุณให้ในวันเนี้ยแต่ก็แล้วไงเข้าใจป่ะ แต่ว่าไม่ใช่ผมเน้นเรื่องลิงก์ ช่วงที่ผม follow ใครก็ตามเนี่ยนะในการให้ข้อมูลเขาจัด house meeting ติดตามเขาเนี่ยสิ่งที่ผมให้ความสำคัญเป็น priority เลยคือเขาต้องฟังลิงก์มาหนึ่งแพ็คก่อนเจอผมคราวหน้า อันนี้คือ priority เลยเพราะฉะนั้นผมให้ความสำคัญในการเคลียร์ความคิดตรงนี้มากแล้วผมจะบอกเขาละเอียดนะไม่ใช่พอกลับบ้านไปแล้วไปเสียบปั๊บแล้วก็บอก ไม่เห็นไม่เห็นเกี่ยวเลยนี่คืออะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณต้องให้ลิงก์เนี่ยที่เหมาะสมกับเขาด้วยให้แพ็คอะที่เหมาะสมกับเขา นะว่าเออ รอบเนี้ยเราต้องให้แพ็คอะไรนะครับไม่ใช่แบบว่าเออเจอกันครั้งแรกมึงก็แพ็คสิบห้าไปเลย <laughs> หรือเจอกันครั้งแรกมึงเอาไปเลยสิบห้าแพ็คนะมึงฟังเสร็จมึงเก่งกว่ากูอีก <laughs> ทำไมวะทำไมวะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยทำไมเก่งกว่ามึงอ๋อเพราะกูฟังถึงแพ็คหกเอง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องตลกนะ ให้ทีละแพ็คไม่ใช่คุณไปให้เขาสิบห้าแพ็คเขากลัวคุณน่ะ ให้ทีละแพ็ค นะแล้วก็บอกเขาว่า เออจะได้เข้าใจว่าคนแต่ละกลุ่มอะคิดยังไง เรามาทำ marketing อะเนาะเรามาทำ marketing ใช่ไหมล่ะเราก็ต้องเข้าใจว่าคนที่เด็กคิดยังไง คนทำงานประจำคิดยังไงคนทำธุรกิจส่วนตัวคิดยังไงคนการศึกษาสูงคิดยังไงคนการศึกษาต่ำคิดยังไงการศึกษาน้อยอะคิดยังไงเราจะได้เราจะได้เข้าใจวิธีการในการทำ marketing ที่ที่พี่จะเล่าในครั้งถัดไป เพราะครั้งถัดไปเมื่อคุณจะเล่าเรื่องอะไรก็ตาม เขาจะแบบแบบ ฟังแล้วแบบสนุกอ่ะเพราะเขารู้ว่าคราวหน้าเขาจะได้วิธีการละแต่เขาต้องฟังลิงก์มานะคราวหน้าเนี่ยเขาถึงจะได้วิธีการคราวหน้าเขาถึงจะได้ วิธีที่จะทำให้เขาสามารถ หารายได้หรือประสบความสำเร็จได้ โอเคไหมไม่งงนะเพราะว่าผมกำลังจะสื่อให้ฟังว่าเนี่ยผมไล่ลำดับแบบเนี้ย พอเจอกันครั้งแรกๆเนี่ยคือคนน่ะเขาอยากได้วิธีการ ใช่ไหมล่ะเราก็บอกเขาว่าเออฟังลิงก์มาเดี๋ยวเขาได้วิธีการ อ่ะพอก็มาเจอเราใช่ไหมเขาฟังแผนละฟังแผน income plan อะไรเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเขาก็จะสงสัยว่าเขาทำได้หรือเปล่าผมก็บอกฟังลิงก์มาเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมอ่ะ จะบอกให้ว่าเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำยังไงไม่ยากหรอก เห็นไหมมันเหมือนกับมีมี มีอะไรให้ติดตามอ่ะ เหมือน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 ถ้าเกิดเขารู้สึกสงสัยเขารู้สึกอยากไปต่ออยากตามเขาจะทำตามคุณอ่ะ เออเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมเคลียร์เรื่องลิงก์ดีๆนะครับเรื่องอะไรบ้างครับนะครับเรื่องแรกนะครับผมบอกไปแล้วนะครับพูดทุกอย่างลงลิงก์จำได้ไหม จำได้นะไม่งงนะอันที่สองนะครับทำให้เขารู้ว่าการฟังลิงก์อ่ะมันสำคัญต่อการมาฟังข้อมูลในคราวหน้า นะแล้วก็อันสุดท้ายอันที่สามนะ